มีคำถามคำถามหนึ่งนะครับ มีคำถามคำถามหนึ่งถามว่า มันใช้เวลานานไหมกว่าที่เราจะเทรดได้นะครับ เทรดเป็นอาชีพได้นะครับ หรือว่า ถามว่าการเทรดเนี่ยมันยากไหมนะครับ ทำไมแบบบางคนฝึกมาเป็นปีก็ยังไม่ได้สักทีนะครับ มันใช้เวลานานไหม ทีนี้นะครับ เดี๋ยวมาหน้านี้ดีกว่านะผมต้องเกริ่นก่อนนะครับมาเล่าให้ฟังก่อนว่าจริงๆแล้วการเทรดเนาะการเทรดเนี่ยไม่ต่างนะครับ ไม่ต่างกับ อาชีพใดอาชีพหนึ่งเลยนะครับ เหมือนกับบางคนเนี่ย นะครับ อาจจะชอบเป็นนักดนตรีถูกไหมการที่เราจะเป็นนักดนตรีได้นะครับ เล่นจนเป็นอาชีพได้เราก็ต้องฝึกฝนเนาะบางคนอาจจะใช้เวลาเร็วหน่อย เพราะอาจจะมีพรสวรรค์นะครับ หรืออาจจะจับทางถูก หรือว่าอาจจะมีครูดีสอนดี ใช้เวลาอาจจะปี 2 ปีก็สามารถเล่นเป็นอาชีพได้ หรือบางคนแบบมีพรสวรรค์ให้มาใช่ไหมเสียงดีอาจจะเป็นนักร้องได้ในฝึกเล่นกับวงแค่ไม่นานก็สามารถเป็นอาชีพได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย จะเห็นเลยนะครับว่าแต่ละอาชีพมันจะมี timing นะครับหรือมีระยะเวลาในการฝึกฝนนะครับ ในช่วงเวลาหนึ่งที่แตกต่างกันนะครับ ถ้า skill ที่สูงหน่อย อย่างเช่นบางคนที่เป็นแพทย์เนาะเป็นหมออะไรเงี้ยก็ต้องเรียนอย่างน้อย 6 ปีถูกไหมแล้วก็ต้องเรียนเฉพาะทางต่ออีกอะไรเงี้ยถึงจะออกมาประกอบอาชีพได้นะครับ หรือหลายๆคนเนี่ยอย่างเราเองเนาะเราเองเนี่ยเราต้องเสียเวลาเท่าไหร่4 ปีใช่ไหม4 ปีนะครับ ในการที่เราจะนะครับจะ ไปเรียนปริญญาตรีใช่ไหมปี 1 ปี 2 ปี 3 ปี 4 เรียนรู้อะไรสักอย่างเฉพาะทางผมจบวิศวะมาใช่ไหมครับผมใช้เวลา 4 ปีนะครับ จบออกมามาทำงานวิศวะมันก็ไม่ได้ทำได้เลยใช่ไหมเราก็ต้อง มาศึกษาจากหน้างานจริงอีกใช่ไหมใช้เวลาเป็นปี 2 ปี 3 ปีกว่าจะเข้าใจงานจริงๆนั้นจะบอกเลยว่าในแต่ละอาชีพนะครับ จะต้องมีระยะเวลานะครับในการฝึกฝนต่างกันนะครับ ทีนี้ต้องถามก่อนต้องอธิบายก่อนว่ามันควรจะนานเท่าไหร่นะครับ มันควรจะนานเท่าไหร่ นะครับ ทีนี้นะครับก็หลาย ๆ คนอาจจะมาหน้านี้เลยนะ หลาย ๆ คนอาจจะ รู้จักหรือเปล่านะครับกฎ10,000 ชั่วโมงนะครับ10,000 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 ชั่วโมง นะครับ10,000 ชั่วโมงบอกว่าอะไรเรานะครับ10,000 ชั่วโมงบอกว่านะครับ ถ้าเราทำอะไรซ้ำๆนะครบ10,000 ชั่วโมง มันจะเปลี่ยนจากคนที่แบบมือสมัครเล่นหรือทำไม่เป็นเลยไปเป็นมืออาชีพได้นะครับ กฎเนี้ยใช้ได้ดีเลยกับทุกอาชีพที่ฝึกฝนอย่างถูกต้องนะอย่างถูกต้องนะครับ เพราะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะเป็นนักกีฬามืออาชีพนะครับ แต่อย่าลืมนะนักกีฬามันก็จะมีเรื่องอายุมาเกี่ยวใช่ไหมเพราะนั้นถ้าเราฝึกตั้งแต่เด็กเราฝึกครบ10,000 ชั่วโมงยังไงยังไงต่อให้เราไม่ได้เป็นระดับโลกอันดับหนึ่งของโลกอย่างน้อยเราก็เป็นมืออาชีพเข้าใจไหม หรือบางคนอาจจะแบบเนี่ยทำไมถึงเป็น10,000 ชั่วโมงนะครับ10,000 ชั่วโมงถ้าเราซอยออกมานะซอยออกมามันก็จะตกปีละประมาณ 2,500 ชั่วโมงถูกไหม 2,500 ชั่วโมงนะครับ 2,500 ชั่วโมงเนี่ยนะครับตกเป็นต่อเดือนนะครับ ต่อเดือนเราหาร 12นี่นะครับ 2,500 ชั่วโมง หาร12นะครับ12เดือนเท่ากับเดือนละเท่าไหร่เดือนละประมาณ200นะครับ208ชั่วโมง เดือนละประมาณ208ชั่วโมงถูกไหม นะครับ208ชั่วโมงนะครับ เดือนหนึ่งนะเดือนหนึ่งเพราะนั้น เวลาเราเรียนหนังสือหรือเราเรียนรู้อะไรสักอย่างนะครับเราเรียนรู้นะครับเราเรียนรู้นะครับทั้งหมดกี่วันนะครับสมมติเราเรียน5วันก็5วันจันทร์ถึงศุกร์นะครับเสาร์อาทิตย์ไม่นับนะครับ วันเดือนหนึ่งอ่ะ จะมีเวลาในการเรียนรู้ผมมันจะมัน20ใช่ไหมถึง22วันผมตี20วันแล้วกันนะครับ20วัน นะครับก็208หาร20ใช่ไหม นะครับ20ใช่ไหมครับก็เนี่ย208หาร20ก็อยู่ประมาณ10ชั่วโมงนะครับ10ชั่วโมงต่อวันนะครับ นั้นจะสังเกตเห็นไหมทำไมในเวลาที่เราเรียนมหาลัยนะครับทำไมเราถึงต้องใช้เวลา ขั้นต่ำคือประมาณ4ปีนะครับ4ปีแล้วยังมีการบงการบ้านมีอะไรที่เราต้องไปศึกษาเพิ่มเติมหลังจากนั้นอีกใช่ไหมเพราะนั้นเนี่ยมันจะเป็นกฎตรงเนี้ยกฎ10,000 ชั่วโมงถ้าเราใช้เวลาในการเรียนรู้ศึกษาจริงๆอ่ะครบ4ปีอ่ะยังไงจากมือสมัครเล่นจากที่แบบเราเป็นเด็กเด็กเด็กน้อยเนาะจบมหาลัยจบประถมใช่ไหมจบประถมต่อมหาลัยครับจบประถมเสร็จพอไปต่อมหาลัย4ปีมันก็จะมี skill ด้านนั้นขึ้นมานะครับบางคนไปเรียนเป็นนิเทศใช่ไหมบางคนไปเรียนการแสดงบางคนเรียนวิศวะอย่างผมหรือบางคนไปเรียน เป็นครูเป็นอะไรต่างๆนานามันต้องใช้กฎนี้ทั้งนั้นนะครับกฎนี้ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นกฎนี้ ไม่ใช่ว่าแต่มันไม่ใช่ว่า เราจะสามารถทำได้ทุกคนนะให้ครบ10,000 ชั่วโมงเพราะอะไรอันดับแรกเลยอ่ะผมต้องย้อนจากกฎ10,000 ชั่วโมงเนี่ยกลับมาที่กฎ21 วันก่อนมันจะพ่วงกันนะมันจะพ่วงกันนะครับ กฎ21 วันเนี่ยก็คือบอกว่าถ้าเราทำอะไรซ้ำๆนะครับซ้ำๆติดๆกัน21 วันนะ21 วัน มันจะเปลี่ยนนิสัยของเราไปได้นะครับสมมติเราชอบตื่นเช้านะครับเราอยากตื่นเช้าปกติเราตื่นสายเราอยากตื่นเช้านะครับเราทำซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆนะครับคนที่ครบ21 วันจากที่เราเป็นคนตื่นสายเราจะกลายเป็นคนตื่นเช้า แต่ถ้าเราขี้เกียจจากที่คนตื่นเช้าเราเริ่มปรับเวลานอนใหม่เราตื่นสายขึ้นนะครับซ้ำๆซ้ำๆซ้ำครบ21 วันนิสัยมันจะเปลี่ยนเพราะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นวิธีการเบื้องต้นในการเปลี่ยนนิสัยของแต่ละคนเพราะฉะนั้นนักเรียนในกลุ่มผมแต่ละคนทำไมผมถึงบังคับให้ช่วงแรกในการฝึกเทรดเนี่ยต้องส่งการบ้านส่ง report นะครับเพราะผมจะเห็นว่าแต่ละคนมีข้อที่ต้องปรับปรุงตรงไหนนะมีจุดอ่อนตรงไหนผมก็จะให้เขาปรับปรุงเพราะฉะนั้นเวลาที่ผมให้เขาส่ง report สม่ำเสมอเนี่ยผมจะบอกนักเรียนเลยอย่างน้อยคือ 1-3 เดือนนะทำให้มันสม่ำเสมอ หรืออย่างบางคนอย่างพี่จุ๋มที่สอบผ่านมาจากเมื่อก่อน100 ไม้ทำไมเปลี่ยนมาได้เปลี่ยนจนทุกวันนี้เทรดไม่ได้เยอะแต่ก็กำไรและสอบผ่านได้ จากที่เมื่อก่อนเทรดแบบ ใช่ไหมอาทิตย์ละ100 ไม้ผมก็ต้องให้โจทย์พี่จุ๋มบังคับพี่จุ๋มในการเทรดพี่จุ๋มต้องไปแก้ตรงนี้นะครับแล้วทำให้สม่ำเสมอ พอครบเดือน มันพี่จุ๋มเปลี่ยนไปเลยทำไมถึงครบเดือนถึงเปลี่ยนเพราะอะไรเพราะว่าเราเทรด5 วันถูกไหมเสาร์อาทิตย์ไม่นับถูกไหมครับเพราะนั้นพอครบเดือนมันจะครบ21 วันพอดีเพราะฉะนั้นนะครับก็ นิสัยที่พี่จุ๋มทำสม่ำเสมอติดกันที่21วันมันจะกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของพี่จุ๋มละถูกไหมเพราะฉะนั้นนักเรียนแต่ละคนจะมีปัญหาต่างกันเวลาที่ผมฝึกนักเรียนผมก็ จะให้เงื่อนไขหรือว่าให้กฎในการเทรดแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าแต่ละคนมันมีเขาเรียกมีปัญหาต่างกันนะครับ พอหลังจากที่เราครบ21วันแรกแล้วเราก็ยังเทรดสม่ำเสมอนะครับทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ พอครบ10,000 ชั่วโมงเราจะกลายเป็น trader มืออาชีพได้แน่นอนผมการันตีนะครับแต่จริงๆแล้วมันไม่จำเป็นต้องรอถึง10,000 ชั่วโมงนะในการที่จะเทรดทำกำไรได้นะครับเพราะอะไรเพราะว่า เราอาจจะเดินทางไปสักแค่1,000 ชั่วโมงนะครับ1,000 ชั่วโมงนะครับหรือประมาณ3,000 ชั่วโมงเงี้ยเราอาจจะถอนทำกำไรได้สม่ำเสมอละ แต่อาจจะไม่ได้แบบถึงขนาดแบบเป็นระดับโลกหรือมืออาชีพขนาดนั้นนะแต่เราสามารถทำกำไรได้เข้าใจป่ะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็แค่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วเราก็ทำสม่ำเสมอเพราะฉะนั้นในอนาคตเมื่อครบ10,000 ชั่วโมงเราจะ advance มากขึ้นนะครับเราจะเก่งมากขึ้นเจออะไรเราก็จะไม่ธาตุไฟเข้าแทรกแล้วนะครับซึ่งระหว่างทางนะครับระหว่างทางสังเกตทำไมนักเรียนผมหลายๆคน บางคนใช้เวลาแค่ไม่ถึงปีนะครับก็สามารถเทรดทำอะไรได้แล้วเพราะอะไรเพราะว่า1คืออันดับแรกคือกฎ21วันทุกคนผ่านกันมาหมดนะครับ2คือทุกคนเริ่มฝึกนะครับเริ่มฝึกมันจะมีช่วงเวลาหนึ่งที่ธาตุไฟเข้าแทรกนะครับถ้าเรารู้ตัวเร็วนะครับแล้วยิ่งถ้าเรามีกลุ่มเนาะมีเพื่อนคอยช่วยเหลือกัน นะครับเราจะ recover กลับมาเร็วนะครับสุดท้ายถ้าเราคุมดอดาวได้สำหรับการเทรดผมว่าไม่น่าจะเกินนะครับไม่น่าจะต้องถึง 10,000 ชั่วโมงก็สามารถทำอะไรได้ซึ่งตอนนี้พิสูจน์มาแล้วเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าการเทรด ก็จะถามว่าใช้เวลา นานแค่ไหนนะครับสำหรับเราที่สามารถจะเทรดได้ทำอะไรได้ถอนกำไรได้สม่ำเสมอนะอันดับแรกผมมองว่าน่าจะขั้นต่ำคือ 3-6 เดือนนะ 3-6 เดือนเพราะอะไรเพราะเราต้องผ่านกฎ21 วันมาก่อนนะอันดับแรกนะครับ อันดับที่2คือเราต้องฝึกสม่ำเสมอเนาะแล้วเราก็ต้องพิสูจน์ด้วยตัวเลขเนาะจาก report ว่าเราไม่ฟลุกใช่ไหมเพราะฉะนั้นขั้นต่ำคืออย่างน้อยคือ3 เดือนนะครับ3 เดือน พอ3 เดือนเสร็จปุ๊บเรามั่นใจนะครับหรือระหว่างนี้เราอาจจะสอบใช่ไหมสอบกองทุนเราสามารถได้พอร์ตกองทุนมาเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเทรดต่อจนสามารถถ้าเรารักษาพอร์ตได้จนเป็น VIP อันนั้นนะเป็นการการันตี ก้าวแรกแล้วว่าเอ้ยเราสามารถเทรดทำกำไรได้สม่ำเสมอในระยะยาว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องใช้เวลาอย่างน้อยผมมองในกลุ่มนะผมจะมองประมาณสัก6 เดือนเป็นอย่างน้อยนะครับอย่างน้อยนะครับส่วนนอกกลุ่มสำหรับตัวผมเองนะผมใช้เวลา4 ปีนะครับจากที่ไม่เป็นอะไรเลยจนมาเทรดพอร์ตตัวเองแล้วสามารถถอนเงินได้ สม่ำเสมอนะผมใช้เวลา4 ปีแต่นักเรียนของผมตอนนี้คือใช้เวลาสั้นลงนะครับเฉลี่ยค่าเฉลี่ยประมาณ6 เดือนถึงปีนึงนะครับบางคนอาจจะมากกว่านั้นแต่ระยะยาวผมว่ายังไงก็ปลายทางเดียวกันหมดนะครับ โอเคเนาะนะครับอันนี้น่าจะเข้าใจขึ้นเยอะนะครับ